NakimiTV
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับ Chef Life นะฮะ A Restaurant Simulator นะครับผม ก็ ผมไปธุระหลายวัน ไม่ได้เล่น แล้วก็ผมลืมสูตรหมดแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> จริง ตอนนี้ผมลืมสูตรหมดแล้ว ต้องทำยังไงวะเนี่ยวันนึงนะ เมนูเพิ่มได้แล้วนะ1เมนูสวยครับ แล้วก็ตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่ ดูไงอ่ะ ดูอ๋อ ดูนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะ เราดูเลเวลยังไงอ่ะ อ่ะ เมนูอีกหนึ่งเมนูที่เราจะต้องเรียนนะฮะ เป็นเมนู พาสต้า มันชื่ออะไรอ่านไม่ออกนะ เพื่อนๆอ่านกันเอาเองนะฮะ เริ่มเลย มา4เมนู เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำเมนูนี้กันดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องสั่งซื้อของอะดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่ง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 อ๋อ ไม่ต้องสั่งเรามีอยู่แล้ว F นี่ ผมอยากให้เกมมันอัปเดตมากเลยอะ ให้มันแบบ แอดของโดยอัตโนมัติอะ น่าเบื่อมาก มาแอดทีละอัน อ๋อเนี่ยต้องกด E ค้างได้เหรอ อ๋อ มันกด E ค้างได้ เอ๊ะ มันเป็นนานได้ยัง หรือผมเพิ่งเห็นวะ แป๊บนะ มันต้องสั่งเพิ่ม
What do you need?
สั่งมาอีก2
Order on its way.
ผมว่านะ เดี๋ยวเรา รอของแป๊บหนึ่ง รอให้มาส่งแล้วจะได้เก็บพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
Chef,
โอ เค
I've delivered your order.
ของมาแล้ว เก็บเลย ครบครับผม อันเนี้ย อีเฉยๆ โอเค ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเรียนรู้สูตรนะฮะ โดยการเปิดเมนูขึ้นมา แล้วก็เราจะทำอันนี้ ขอดูทิปมาหน่อยนะฮะ cooking tip เนี่ย มันก็บอกว่า ให้ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ ให้ต้มน้ำให้เดือดก่อน อันนี้คืออะไรอะสปาเกตตี้อ๋อเส้นสปาเกตตี้ผมมองไม่เห็น เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านคำนี้นะ ผมอ่านแค่ industrial ออกมาดูด้านหลังอ๋อสปาเกตตี้โอเคเข้าใจ ใช้หม้อใหญ่นะฮะใช้หม้อใหญ่ ลวกเส้นสปาเกตตี้นะฮะโดยใช้ น่าจะเป็นเกลือนะฮะ เกลือแล้วก็ ตรงนี้ไม่มีทิปอะไรเลยก็หั่นนะฮะ หั่น เบคคอริโนคืออะไรอะ แล้วก็จะมี cooking tip อีกนะฮะตรงนี้นะ มันบอกว่า อย่าใช้ความร้อนต่ำนะฮะ แล้วก็อย่าลืมปิดฝาเฮ้ยปิดฝาด้วยเหรอปิดยังไงอ่ะ ปิดยังไงวะ อ๋อน่าจะเป็นกด2ปะไม่ชัวร์ แล้วก็ อันนี้น่าจะเอามาจัดจานแล้วไหม ใช่ไม่ยังเหรอตอนนะ ใช้ cooking range กับกระทะอ๋อต้องมาผัดกันอีกรอบนึงเป็นน้ำที่ได้เนี่ยไอ้น้ำเนี่ยน้ำที่ได้เนี่ย หรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าน้ำนี้ ถูกแหละมันก็น้ำนี้แหละมันขั้นตอนเดียวกันนะ มันขั้นตอนเดียวกันนะอันบนกับอันล่างเนี่ย แล้วก็ กับเส้นสปาเกตตี้ที่เราลวกไว้ตอนแรกนะฮะ เขาไอตรงเส้นสปาเกตตี้เขาไม่ได้บอกนะว่าให้ใช้ไฟเท่าไหร่นะฮะ โอเคเรามาเข้มงวดเรื่องไฟตรง หม้อเล็กก็พอนะ แล้วก็ตอนผัดอ่ะอย่าให้ร้อนเกินไปนะเราต้องคนด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะฮะผมได้ปิด ยังไม่ปิดดีกว่าแป๊บนึง นี่ผมจะปิดอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดเรียกว่าเปิดดีกว่าเรียกว่าเปิดนะฮะ เปิดไม่ให้แบบ ลูกค้าหัวร้อนนะฮะ เราจะทำไปแบบเรื่อยๆนะฮะใน part นี้นะฮะ ไปมาลองทำกันดู เดี๋ยว ผมจะลองทำแต่ว่ามันมี อันนี้พนักงานเราปะ คนที่มาหาเรานะครับชื่อว่าไฮโปโพลิสนะฮะ เป็นเชฟเจ้าของร้านอาหารที่ได้รับ ตรามิชลินนะฮะ แล้วก็ได้ไปเจอเราที่ร้านอาหารของเรานะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เราเปิดร้าน เพื่อการประเมิน มิชลินนะฮะ ประมาณนี้นะคิดว่านะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ได้มิชลินมาแล้วแล้วก็เขาก็อยากให้เราได้ด้วยนะฮะประมาณนี้ เท่าที่ผม แปลภาษาเอานะ อาจจะผิดถูกก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ตอนนี้ เรามาทำสูตรนี้กันก่อน นี่ แอดได้ไหม แอดยังไม่ได้นะ เพราะว่า เรายังไม่เรียนรู้นะครับ มา สูตรนี้ ปึ๊บ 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 มาดิ ทำไมมาไม่ได้อะ รู้สึกมันไม่มีเนื้อด้วยนะ ใช่ เอางี้ เดี๋ยวผมจะทำตามความจำผม ความจำผมก็คือเอาอันนี้มาหนึ่ง แล้วเอาอันนี้มาอีกหนึ่ง อันนี้ใส่น้ำ โอเค ต้มเดือด ต้มก่อน สปาเกตตี้ใส่ ยังนะ ยังไม่ทำอะไรนะ แล้วก็หั่นครับ หั่น หั่น อ๋อ เป็นการสไลด์ โอเค เรียบร้อย ทีนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็ ลง แป๊บนึงนะ แป๊บนึง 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 ผมลืมเกลือ ลืมเกลือ วิ่งเร็วๆ เกลือ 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 น่าจะครบนะฮะ โอเค เราทำ เร่งความเร็วได้นะฮะ ในนี้ เพราะมันบอกว่าอย่าใช้ไฟต่ำนะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย ผมลืมไปเลยว่า ไอเส้นสปาเกตตี้มันต้องร้อนตลอดหรือเปล่า แป๊บนึง ขอตั้งไว้ก่อน แต่เดี๋ยวเราก็ผัดอยู่ดีอ่ะ เนี่ย เราต้องใช้กระทะผัดอยู่ดี อันเนี้ยต้องใช้ไฟกลางๆนะฮะ อันนี้ต้องใช้ไฟกลางๆ เดี๋ยวนะ แบบนี้เปล่าวะ Black pepper perfect อ๋อ เราต้องปิดฝาด้วย โอเค ส่วนอันนี้ เส้นใส่ทีหลัง อันนี้เย็นแล้วดิเนี่ย เอาไปตั้งไว้ก่อน มันเย็นแล้ว มันเย็นแล้ว มันช้าจังวะ อันนี้เขาบอกอย่าใช้ไฟแรงนะฮะ เราก็ต้องปิดฝาด้วย ดูซิว่าจานนี้เราจะทำได้เกรดอะไรนะ นานจัดเลยอ่ะ อีกนิดลูกอีกนิดอีกนิดอีกนิด ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ เรียบร้อยจ้าได้มา 3-4 อันเนี่ย อ่ะทำเสร็จก็ไปล้าง อย่าลืมล้างตลอดนะฮะ เพราะว่า จะได้เตรียมพร้อม สำหรับการต้อนรับลูกค้าวันนี้นะ ใส่เข้าไป สตาร์ท แล้วก็เอาเส้นมาด้วย อันนี้ก็ใส่เส้น แล้วก็ต้องคน ต้องผัดด้วยนะ เรียกว่าการผัดดีกว่า นี่ คนเส้น คนเส้น รอฮีทให้ถึงประมาณกลางๆ เราค่อยคนก็ได้ รู้สึกว่าตอนผัดนี่มันไม่กำหนดปะ ไม่กำหนดความร้อนไหม
We have a solid foundation here, but we shouldn't get complacent.
โอ๊ย ตกใจ อะไรเนี่ย อยู่ๆก็มาบ่นข้างๆ ผมตกใจว่ะ กลับมา รอจะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้ว จะเสิร์ฟได้แล้ว เรียบร้อย ล้างกระทะด้วย โอ้ผมเบื่อมากเลยกับการล้างกระทะแบบเนี้ย ทีนี้จัดจานได้ยัง ในภาพมันมีเหมือนใบสะระแหน่ <laughs> เราไม่ได้หยิบไม่ใช่หรอวะ ได้เกรด A เองเหรอ เราพลาดตรงไหนอะครับ อ้าว พลาดตรง แป๊บนึงนะ เราพลาดตรงน้ำไอ้เนี้ย น้ำราด เนี่ย สตาร์ทก็ใส่นี้ก็ถูกแล้วนี่หว่า พริกไทยเราก็ใส่แล้วไม่ใช่หรอวะ Avoid heat too low ต้องปิดฝาตรงนี้ก็เราก็ปิดฝาแล้วไม่ใช่เหรอวะ คือใส่น้ำเสร็จแล้วปิดฝาเลยนี่ อ่ะช่างมันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราได้เรียนรู้สูตรเมนูอันนี้ไปแล้วเราก็เพิ่มได้เปล่า เพิ่มไม่ได้ โอเค
You know, it's not just the food that makes a restaurant successful.
ผมว่าเดี๋ยวเราเปิดร้านกันเลยนะ ฮะ
What are you going to cook today?
ของครบไหม ของน่าจะครบนะฮะ หรือเปล่า คือของมันไม่อยู่ในสต็อกก็จริงแต่มันอยู่ในชั้นวางครับ อ่ะ สั่งเลยก็ได้
Consider it delivered, chef.
คือของมันอยู่ในชั้นวางอะครับ แล้วเราก็ไปนอนเลยได้ไหม นอนเปิดร้านเลย
Your order has arrived.
วันนี้เราจะมีลูกค้ากี่โต๊ะ โห นานเลยดูดิ โอเค ของมาส่งแล้วนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่สนใจนะ เรามาเปิดร้านก่อน เปิดร้านแล้วจะ ลูกค้าจะสั่งเมนูไหนเนาะ 4 เมนู เอ้ย 3 เมนู เอ้ย 4 ถูกละ มาหนึ่ง 4 ดิ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค 4 เมนูนี้นะฮะ ลูกค้าจะสั่งเมนูไหน โอ้ย ลูกค้ามา2คนว่ะ รอเลย เมนูนี้มันจะเด้งเองปะ หรือว่าเราต้องมาดูที่ตรงนี้ จดละ จดละ เออ ทำไมเราไม่เตรียมของ ไม่หั่นของไว้ก่อนวะ จะได้ไม่เสียเวลา ไหน ลูกค้าสั่งอะไร ปิง
We have a new table of customers, Chef.
โอเค เอาอันนี้ก่อนเลย ผมจำวิธีการทำไม่ได้แล้วดิ ไม่ได้ทำนาน เวละ อันนี้ไม่เอาของ ไม่เอาผัก เอ้ย ไม่เอาเนื้อ เออ พูดผิด หั่น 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 เดี๋ยวเอาเครื่องเทศด้วยครับ พริกไทยบาซิล เอาให้หมดเลย อันนี้ใช้ หม้อนี้ วาง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อนี่ต้องคนด้วยว่ะ ผมจำได้ว่าอันนี้น่าจะต้องใช้ไฟธรรมดา จริงๆผมว่าเราจัดอันนี้ทันนะ อ๋อเราต้องการอันนี้อยู่ดี ผมลืม งั้นเดี๋ยวเราเตรียมของเมนูต่อไปเลยครับ ของเมนูต่อไป เป็นอันนี้ ต้มอันนี้พัง เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค อันนี้ปิดแก๊สได้เลย ทำไมได้ A วะ ผมอุตส่าห์ทำซะเก่งเลยนะ อ่ะ จานนี้มันเสร็จไม่ยากอ่ะ ผมก็เลยทำจานนี้ก่อนนะฮะ โอเค perfect เรียบร้อย เนี่ย เสร็จแล้วจานหนึ่ง เดี๋ยวทำ2จานไปเลยนะ กด A ค้าง แลเรียบร้อย เทค เทค โอเค ชุบแป้ง ขั้นตอนการชุบแป้งไม่มีใส่อะไรใช่ไหม ไม่มี เรียบร้อย ใช่ผมลืมต้มถั่ว เวน แป๊บนึง เอาหม้อใหญ่ มาต้ม ไอ้หม้อนี้วางไว้ก่อน หม้อใหญ่ดื่มต้มน้ำ แป๊บนึง ใส่น้ำ แล้วก็ต้ม ใส่ถั่ว รอน้ำเดือดนะฮะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟ1จานก่อนก็ได้ อ๋อ ไม่ เราเลือกผิด ตอนนี้น้ำเดือดละ เสิร์ฟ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  เสิร์ฟกดอะไร กด E space
Serving now.
นี่ A บวกครับผม กด E start อันนี้ต้มเร็วได้นะฮะ อันนี้ก็ทอดปลา อันนี้ใส่ เนยลงไปนะฮะ ทอดไฟแรงเลย จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ก็ เอาไปล้าง ทอดนานอะ ทอดนานจัด เนี่ยผมล้างหม้อได้2หม้อแล้วเนี่ย มา นี่ถ้าแบบเป็นจับเวลา ป่านนี้ลูกค้าโวยละ อ๋อ เออ ตอนต้มถั่วเขียวผมลืมอันนี้ดิ ลืมใส่เกลือ <laughs> ขอโทษพี่ เอา ระดับ B ไปแล้วกันนะ
I'll take that.
<laughs> ผมพลาด ลืมใส่เกลือครับ ลืมใส่เกลือ ลูกค้า อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาไปวะ
Thanks, Chef. I'll take it.
อ๋อ โอเค มันมาช้า นี่ลูกค้า2คน มา รอเลย ระดับความสะอาดดี มันมีโต๊ะ4คนว่ะ โต๊ะ6คนก็มี ผมว่านะ ต่อไปนะ ลูกค้าน่าจะมาทีเดียว6คนน่ะ หั่นของไว้ก่อนไหม <laughs> อยากมีกระเป๋าที่มันเยอะกว่านี้ ตอนนี้กระเป๋าแบบ น้อยมาก ทำได้ทีละอย่าง ผมเพิ่งเห็นว่าเตาแก๊สเรามี4เตานะ เอาอะไรพี่ สั่งมาเลย เยี่ยม เอานี้นะฮะ เดี๋ยวตู้นี้หมดเลย โอเค ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ เราจะปั่นนะฮะ ทั้งหมด2ครั้ง ก็คือปั่นส้มก่อน เดี๋ยว ลืมเครื่องปรุง ไม่ใช่เครื่องปรุง เครื่องปรุง <laughs> ลืมเครื่องปรุง อ๋อ ผมหยิบมาแล้วเหรอ น้ำส้มไม่ต้องใส่นะ แต่แครอทต้องใส่นะฮะ เอาส้มก่อน เอาส้มก่อน ทีเดียวเลย แล้วก็แครอท อันนี้ต้องใส่เครื่องปรุงนะ ซอสกับบาซิลนะฮะ ซอสบาซิลเหมือนเดิม โอเค ปั่นต่อ นานจุง แครอท สตาร์ท อีกครั้งหนึ่งนะ perfect ไหม รู้สึกเดี๋ยวพอปั่นเสร็จแล้วมันจะหยุดให้เองไหม เอาถาดมาพัง ใช่ มันหยุดให้เอง โอเค แตงกวายังไม่ได้หั่นว่ะ อ่ะ ไป เข้าฟิตเลย อันนี้เหมือนกัน มีอีกถาดไหม มีอีกถาดไหม มีอีกถาดไป ยังไม่ได้หั่นแตงกวา แม่พอทำเป็นก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ ทำไมมันหั่นนานจังวะ เนี่ยดูดิ หั่นนานจัด ได้เวลาเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟหนึ่งจัดจาน แตงกวาแล้วก็ สตาร์ท เป็นไง 5 ดาวไหม ไม่ใช่5 ดาวดิ A บวก พูดผิด
That looks delicious, Chef.
เดี๋ยว แป๊บนึง ทำไมเราทำ1ได้ถึง2วะ เนี่ยเราจัดจานได้ต่อ เราจัดได้กี่จาน เอ้า เดี๋ยวเราทำครั้งเดียวทำไมมันได้หลายจานอย่างวะ อ๋อ บางเมนูมันทำครั้งเดียวเอง อย่างเช่นถั่วเราต้มครั้งเดียวครับ ได้ตั้งหลายจานเนี่ย ประมาณนี้ เนี่ยยังทำได้อีกเนี่ย <laughs> ยังใส่แตงกวาได้อีกเนี่ย
Well done, Chef. Nice work.
น่าจะครบนะฮะสำหรับวันนี้นี่ไง จบวันละ โอเค โอ้โห เฮ้ยร้อยเลยว่ะ อ๋อ ไม่ ไอที่มัน80/100วันก่อนนะครับ เพราะว่าเราทำช้าไง วันก่อนที่ 80/100 คือเราทำช้านะฮะ นี่ดูดิ เต็มครับ วันนี้รีวิวเต็มมากๆ โหดีจัง อีอี <laughs> ปิดร้าน อ้าว กดผิด close มันขึ้น challenge อะไรสักอย่าง ไม่ได้อ่าน แล้วก็บอร์ดนี้เราเพิ่มเมนูได้แล้วนะฮะ ทั้งหมดเป็น5เมนูนะ ฉะนั้นเราสั่งของได้ไหม เราสั่งของได้แหละ แต่ว่าเดี๋ยว วันนี้น่าจะ
What do you need today?
สั่งของแล้วก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า
I'll collect all your products and be right over.
นะ โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำเมนูจริงจังกันอีกสักเมนูนะฮะ เมนูใหม่นะ เมนูใหม่เนี่ย เมนูชื่อว่าอันไหนวะ พาสต้า with Italian cheese นะฮะ เมนูนี้นะฮะ ไว้เจอกัน part หน้าครับผม สำหรับ part นี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ